ฆ่าเจ้าพ่อศรีบุญเรืองสจคนดังเขตอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ถูกคนร้ายซัดด้วยสิบเอ็ดมม ยิงกระหน่ำแบบไม่ต้องนับลูก กระสุนปืนพุ่งเข้าเต็มร่างสจคนดังดับต่อหน้าเมีย ครับการเมืองละเลงกันด้วยเลือดสังเวยกันด้วยชีวิตมันเริ่มแล้วครับในขณะที่แต่ละพรรคการเมือง กำลังคัดตัวแทนของพรรคเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็นับว่าเป็นรายแรกที่เกิดขึ้นสจเจ้าพ่อคนดังแห่งอำเภอศรีบุญเรืองนายไพโรจน์ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากพรรคกิจสังคม ให้เป็นตัวแทนของพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตสี่ของจังหวัดอุดรธานีแต่บุญคงไม่ถึงขั้นสส ก็ต้องมาจบชีวิตลงเสียก่อนอย่างน่าอนาถ การสังหารโหดเจ้าพ่อคนดังรายนี้เป็นไปอย่างไรนั้น เรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ ในเขตอำเภอศรีบุญเรืองนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีออกไปอีกเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตร ในตอนเช้าวันนั้นเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในย่านการค้าในตัวอำเภอจอกแจ๊กจอแจไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา ที่ออกมาจับจ่ายซื้อของ บ้างก็หิ้วกระเป๋าพรุงพรังเพื่อที่จะเดินทางไปทำธุรกิจยังจังหวัดอื่น ในย่านศูนย์การค้ากลางเมืองแห่งนี้ ประกอบไปด้วยร้านค้ามากมาย และยังเป็นที่ตั้งของสถานีขนส่งอีกด้วยนับว่าในย่านนี้มีความเจริญมากกว่าเพื่อน โดยมีสจคนดังของอำเภอศรีบุญเรืองเป็นคนดูแลควบคุมกิจการในย่านนี้อยู่ ใกล้ๆกันนั้น ก็เป็นบ้านพักและสำนักงานของสจคนดัง ครับเป็นธรรมดา คนระดับสจของอำเภอก็ต้องมีชาวบ้านเข้าหาขอเข้าพบกันเป็นประจำในเช้าวันนี้ก็เช่นกันมีชาวบ้านมาพบ ซึ่งในขณะนั้นนางสถาพร ภรรยาของสจ กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เอ้าคุณลุงคุณป้า มีธุระอะไรนั่งก่อนสิ นางสถาพรให้การต้อนรับแขกเรือเป็นอย่างดีสมกับเป็นภรรยาของสจ ลุงว่าจะมาขอให้คุณไพโรจน์ช่วยติดต่อหมอลำไปเล่นที่หมู่บ้านพวกเราชาวบ้านจัดงานบุญบั้งไฟกัน ก็เลยมาขอให้คุณไพโรจน์ช่วยเหลือ ค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยกับพี่เขานะพี่แกกำลังแต่งตัวเดี๋ยวคงจะลงมา พูดยังไม่ทันขาดคำก็เห็นนายไพโรจน์เดินลงมาจากบนบ้าน นั่นแกมาแล้ว พี่คุณลุงคุณป้ามาหาน่ะ นางสถาพรพูด พร้อมกับลุกขึ้นจากโต๊ะทำงานเดินสวนกับนายไพโรจน์เข้าไปทางหลังบ้าน และแล้ว สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดมาก่อนก็บังเกิดขึ้นที่หน้าบ้านมัจจุราชทั้งสองไม่ทราบว่าถูกส่งตัวมาจากแหล่งใด มายืนคอยเหยื่อของมันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ได้ ในขณะที่นายไพโรจน์สจหนุ่มผู้มีฉายาว่าเจ้าพ่อศรีบุญเรือง กำลังเอี้ยวตัวนั่งลงที่เก้าอี้โต๊ะทำงานทันใดนั้นเองหนึ่งในสองของมัจจุราชร้าย ก็พยายามทะยานตัวเข้าประชิดเหยื่อของมันทันทีโดยที่เหยื่อของมันไม่มีโอกาสได้ตั้งตัวมันไม่ยอมให้โอกาสของมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์มือข้างหนึ่งของมัน ก็ได้กระชากวัตถุดำมะเมื่อมออกมาจากเอวแล้วก็สาดกระสุนเข้าใส่เหยื่อของมันทันที เปรี้ยง เปรี้ยง ร่างของเจ้าพ่อศรีบุญเรืองถึงกับผงะด้วยสัญชาตญาณ และหัวใจที่แข็งแกร่งสมกับคำว่าเจ้าพ่อศรีบุญเรืองกระสุนชุดแรกจึงไม่สามารถที่จะหยุดเจ้าพ่อลงได้เขารวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายทะยานเข้าใส่มัจจุราชทันที ในขณะที่กำลังปลุกปล้ำกันอยู่ เสียงปืนที่ดังขึ้นภายในบ้านนางสถาพรวิ่งออกมาจากหลังบ้าน เห็นสามีกำลังปลุกปล้ำกับคนร้ายอยู่จะเข้าช่วยแต่มันก็ช้าไปเสียแล้ว เปรี้ยงเสียงปืนอีกนัดหนึ่งเจาะเข้าที่หน้าท้องของนางสถาพรเข้าอย่างจัง ร่างถึงกับทรุดหวบลงกับที่และเสียงปืนก็ดังรัวขึ้นอีกชุดหนึ่ง เปรี้ยง เปรี้ยง คราวนี้เจ้าพ่อก็ทรุดหวบกองอยู่ตรงนั้นเองมัจจุราชมันสาดกระสุนเข้าใส่ร่างของเจ้าพ่อจนหมดแมกกาซีนแล้วมันก็วิ่งไปขึ้นรถหลบหนี ด้วยศักดิ์ศรีของการเป็นเจ้าพ่อ ด้วยหัวใจที่แข็งกล้าปานเหล็กกระสุนชุดแรกมันไม่สามารถที่จะจบชีวิตของเจ้าพ่อลงได้เขาพยายามตะเกียกตะกายเงยหัวขึ้น แต่ก็ไม่พ้นสายตาของมัจจุราชคนที่สองที่ทำหน้าที่คนขับอยู่บนหลังรถ เฮ้ยมันยังไม่ตายโว้ยมาข้าซ้ำเองเสียงพูดยังไม่ทันขาดคำมือข้างหนึ่งของมัน ก็ล้วงเข้าไปที่เอวของเพื่อนคู่หู แล้วกระชากปืนอีกกระบอกหนึ่งออกมาแล้วสาวเท้าไปที่ร่างของเจ้าพ่อ ที่กำลังนอนหายใจรวยรินอยู่มันไม่รอช้ากระชากกระสุนปืนกระบอกที่สอง จากนั้นก็แผ่เสียงออกมา เปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยงเสียงปืนรัวถี่ยิบมันช่างโหดเหี้ยมป่าเถื่อนเหลือเกินพฤติกรรมที่มันสร้างขึ้นมาต่อหน้าต่อตาประชาชนคนเดินถนนนับร้อยร้อยคนสิ้นเสียงปืนร่างของเจ้าพ่อก็แน่นิ่งอยู่ตรงนั้น นางสถาพรได้ยินเสียงปืนวิ่งออกมาหมายจะช่วยสามีก็เลยเจอกระสุนเข้าให้อีกคนหนึ่ง หลังจากที่พวกมันได้รับจ้างยิงมนุษย์ด้วยกันในราคาไม่กี่บาทเรียบร้อยแล้วมันก็กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หายวับไปกับตาต่อหน้าฝูงชนเป็นร้อย ในขณะที่เกิดเหตุร้อยตำรวจเอกนพดลวงน้อมนายร้อยเวรซึ่งกลับไปทำธุระที่บ้านซึ่งเช่าอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุมากนัก ก็ได้ยินเสียงชาวบ้านร้องตะโกนเรียกผู้กองครับผู้กองมีคนถูกยิงที่ศูนย์การค้าใหม่ เสียงหนึ่งกระตุ้นเตือนทำให้ร้อยตำรวจเอกนพดลรีบถลาขึ้นรถขับบึ่งไปที่เกิดเหตุในทันทีปรากฏว่าเมื่อถึงที่เกิดเหตุได้มีชาวบ้านมุงดูศพของนายไพโรจน์สจคนดังของอำเภอศรีบุญเรือง ส่วนนางสถาพร ภรรยาของนายไพโรจน์ที่ถูกยิงท้องทะลุได้มีผู้นำส่งโรงพยาบาลศรีบุญเรืองอาการสาหัสไม่สามารถให้การอะไรได้ในชั้นแรก ร้อยตำรวจเอกนพดลไม่รอช้าเพราะเพิ่งเกิดเหตุไม่กี่นาทีดังนั้นได้รีบสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์คร่าวๆถึงตำหนิรูปพรรณของมือปืนทั้งสองราย ซึ่งทราบว่า ใช้รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda เอ็ม ที เอ็กซ์ แบบวิบากสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นพาหนะโดยคนร้ายคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกทำหน้าที่เป็นคนขับส่วนมือปืนสวมหมวกแก๊ปหลังจัดการกับเหยื่อเสร็จสรรพได้ขับรถบึ่งหนีไปทางเขตอำเภอหนองบัวลำพูเมื่อได้ตำหนิรูปพรรณ และพาหนะของมือปืนทั้งสองแล้วร้อยตำรวจเอกนพดลได้วิทยุรายงานพันตำรวจโทประชุมแสงประการสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทสารนัยปิยกุลสารวัตรสอบสวน พร้อมกับวิทยุถึงจุดสกัดตามเส้นทางที่มือปืนขับรถหนี แต่ทว่าทุกฝ่ายไม่พบร่องรอยของมือปืนทั้งสองเลยแม้แต่เงา พันตำรวจโทประชุมแสงประการสารวัตรใหญ่ได้เดินทางไปดูที่เกิดเหตุพบว่าคนตายถูกยิงร่างพรุนไปหมดทั้งตัวจากการชันสูตรศพเจ้าพ่อศรีบุญเรืองถูกยิงเข้าที่แก้มซ้ายหนึ่งรู กรามด้านซ้ายหนึ่งรูคอทางด้านซ้ายหนึ่งรูขมับขวาหนึ่งรูหน้าอกซ้ายหนึ่งรูไหล่ขวาหนึ่งรู ใต้รักแร้หนึ่งรู และมือขวาอีกหนึ่งรูในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนสิบเอ็ดมมสิบเอ็ดปลอกหัวกระสุนหกหัวส่วนนางสถาพรนั้นถูกกระสุนยิงที่หน้าท้องทะลุตะโพกอาการสาหัสต่อมาญาตินำส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุดรธานี คดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไปเพราะผู้ตายนั้นเป็นถึงขั้นสจของอำเภอศรีบุญเรืองแต่ต้องมาถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาของประชาชนเป็นร้อย และเบื้องหลังของการสังหารโหดในครั้งนี้มันควรจะมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ถึงได้ฆ่ากันอุกอาจเช่นนี้สำหรับประวัติของคนตายนั้นเป็นคนอำเภอหนองบัวลำพู ครั้งเมื่อทางการมาตั้งศรีบุญเรืองเป็นอำเภอก็ได้มาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มาครั้งแรกก็มาคุมวินรถจนมาสร้างตัวได้ และได้ลงสมัครสจเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับเลือกตั้งเป็นสจจากนั้นก็ได้รับสัมปทานเดินรถเป็นเจ้าของผู้จัดการบริษัทเดินรถแล้วยังเป็นกรรมการบริษัทเดินรถอุดรชุมแพผู้ตายเคยถูกลอบยิงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับบาดเจ็บจากการที่ได้เป็นสสของอำเภอนี้จึงมีอิทธิพลและกว้างขวางมากอาจจะมีการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์การเดินรถ ถึงขั้นอาจจะมีการวางแผนฆ่ากันก็เป็นได้ สาเหตุที่สองนายไพโรจน์ได้ร่วมกับพรรคพวกร่วมกันสร้างศูนย์การค้าขึ้นมาใหม่ซึ่งไม่ไกลจากตลาดเก่ามากนักทำให้ลูกค้าจากตลาดเก่ามาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดใหม่เป็นจำนวนมากถึงขนาดเคยมีเรื่องกับเจ้าของตลาดเก่า เพราะนายไพโรจน์ไปสร้างทางปิดกั้นทางเข้าตลาดเก่า และเมื่อปีที่แล้วทางเจ้าของตลาดเก่าได้ร่วมกับชาวบ้านจัดงานแห่เสาหลักเมือง โดยจะแห่ไปรอบๆถนนในตัวเมือง แต่ขบวนแห่ไม่ผ่านศูนย์การค้าของนายไพโรจน์ทำให้นายไพโรจน์โมโหมาก ถึงกับออกไปยืนขวางขบวนแห่กลางถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาระงับเหตุ ทำให้นายไพโรจน์กับเจ้าของตลาดเก่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเรื่อยมา ถึงขนาดมีการจัดงานให้ทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกัน สาเหตุที่สามนายไพโรจน์ยังเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน โดยรับแทงจากชาวบ้าน โดยบอกกับชาวบ้านว่าเอาไปส่งให้เจ้ามือใหญ่ที่อุดรธานี และมีอยู่ช่วงหนึ่ง เลขล็อกกำลังดัง ชาวบ้านแทงถูกกันเป็นล้าน จนเจ้ามือถึงกับหนีหายไปหลายราย ในช่วงนั้นนายไพโรจน์อาจจะรับเป็นเจ้ามือเสียเอง พอชาวบ้านถูกกันมากๆ อาจจะไม่มีเงินจ่าย ชาวบ้านอาจจะเจ็บแค้น วางแผนฆ่าก็อาจเป็นได้ สาเหตุสุดท้ายคือเรื่องการเมือง หลังจากที่มีการประกาศยุบสภาแล้ว ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน เก้าสิบ วัน หลายพรรคได้ไปทาบทามให้นายไพโรจน์เป็นตัวแทนของพรรคลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่แล้วนายไพโรจน์ก็ตัดสินใจลงสมัครเลือกตั้ง ในนามของพรรคกิจสังคม ชาวบ้านต่างก็บอกว่านายไพโรจน์คะแนนเสียงดีมาก ถ้าลงสมัครรับรองว่าได้เป็นสสแน่ พันตำรวจโทเสริมศักดิ์แก้วกันหา รองผู้กำกับการได้เปิดเผยว่า ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านผู้กำกับได้แต่งตั้งให้ผมเป็นหัวหน้าเฉพาะกิจ ติดตามสืบสวนคลี่คลายโดยเร่งด่วน ทางด้านการสืบสวนนั้นมันยากอยู่ เพราะพยานที่สำคัญ คือภรรยาของคนตาย ตามที่เราสอบสวนแล้วนั้น ไม่ได้รายละเอียดมากนัก ส่วนประเด็นการสังหารในครั้งนี้ ประเด็นเรื่องเลขหวยล็อก เรื่องขัดผลประโยชน์ในตลาด เรื่องสัมปทานรถ เรื่องการเมือง ล้วนแล้วแต่น่าจะเป็นสาเหตุการตายได้ทั้งสิ้น ส่วนเรื่องการเมือง ตามแนวทางการสืบสวนนั้นทราบว่า อดีตสส นายเกียรติชัย ได้มาทาบทามไว้เฉยๆ ไม่น่าจะเป็นสาเหตุการตายได้ ส่วนเรื่องหวยเถื่อนเลขล็อกนั้น ทราบว่าคนตายมีหน้าที่รับแทงอย่างเดียว แล้วเอาไปส่งเจ้ามือใหญ่ที่อุดร ทราบว่ามีชาวบ้านถูกมากในช่วงเลขล็อก และไม่มีการจ่ายกัน เรื่องนี้ทางเรากำลังสืบสวนอยู่ เรื่องตลาดและคิวรถนั้น ทราบว่าก่อนหน้านี้ ก็มีเรื่องขัดกันในหมู่ผู้มีผลประโยชน์ ถึงขนาดในอำเภอได้เรียกให้มาจับมือ เพื่อปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เรื่องนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุ กำลังสืบสวนอยู่เช่นกัน ส่วนทางภรรยาของผู้ตายจะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับการสืบสวนหรือไม่นั้น เรื่องนี้ผมคิดว่า เมื่อรักษาตัวหายกลับบ้าน ทางญาติพี่น้องคงปลอบใจ คิดว่าคงจะให้การเป็นประโยชน์ในแนวทางการสืบสวนไม่มากก็น้อย ส่วนเรื่องมือปืนนั้นไม่ใช่คนในพื้นที่แน่ เพราะถ้าหากเป็นคนในพื้นที่ เรามีการประกบตัวไว้ตลอดเวลา ทางด้านการสอบสวนทราบว่า เป็นมือปืนมาจากลพบุรี ส่วนเรื่องพยานนั้น เราไม่ได้รับความร่วมมือเลย เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ไม่มีใครกล้าเป็นพยาน เกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางหน่วยเหนือก็ได้สั่งการกำชับมา ผลการติดตามนั้น ทางเราก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบตลอดเวลา ครับ การสังหารโหดในครั้งนี้มันจะมาจากสาเหตุอะไรนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายของบ้านเมืองที่จะต้องสืบเสาะทั้งตัวมือปืนและผู้จ้างวานมาลงโทษให้จงได้ เพราะคดีนี้สะเทือนขวัญประชาชนมากนี่ขนาดเป็นสจซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ชาวบ้านหวังพึ่งพาในยามยากยังมาถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาแบบนี้แล้วชาวบ้านธรรมดาธรรมดา จะอยู่กันได้อย่างไร ครับนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.ศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ